สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูกวางนะคะ ก็จะพามานักเรียนนะคะ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ by ครูกวางนะคะ ยังคงอยู่ที่เรื่องของการเขียนตารางนะคะ แต่วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับการเขียนตารางทางเดียวนะคะ ตารางทางเดียวเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 128 นะคะ ข้อ 1 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่าพยัญชนะไทยนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว ซึ่งแบ่งกลุ่มตามลักษณะของการแปรผันอักษรได้ 3 กลุ่มนะคะ 3 กลุ่มในที่นี้มีอะไรบ้าง มีอักษรต่ำนะคะ อักษรกลางแล้วก็อักษรสูง ทีนี้ จากข้อมูลนะคะเขาให้เขียนตารางทางเดียวนะคะ ทีนี้ตารางทางเดียวที่เขากำหนดมาให้เป็นอย่างไรมาดูนะคะ เขาบอกว่าจำนวนตัวอักษรในพยัญชนะไทยแบ่งตามลักษณะการผันอักษรนะคะ อักษรต่ำเรามาดูมีเท่าไหร่คะ อักษรต่ำก็อยากรู้ว่าอักษรต่ำมีเท่าไหร่เราก็ นับค่ะ อักษรต่ำมีตั้งแต่คอควายใช่ไหมคะเร็วๆค่ะ 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมคะ 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17นะคะ 18 19 20 21 22 23 24 นั่นเองนะคะ แสดงว่าอักษรต่ำมีเท่าไหร่คะ24 นะคะ ทีนี้เรามาดู ต่อไปนะคะซึ่งเขาจะแบ่งประเภทอักษรกับจำนวนตัวอักษรใช่ไหมคะ อักษรต่ำมีเท่าไหร่แล้วก็มาใส่ในช่องที่เป็นอักษรต่ำนะคะ ต่อไปประเภทอักษรกลางนะคะเขาแบ่งเป็นประเภทอักษรกลางอักษรสูง 3 อย่างเนาะ ต่อไปมาดูประเภทอักษรกลางมีเท่าไหร่คะลองนับดูซิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นั่นเองนะคะ ก็จะได้ 9 ตัวนะคะ ต่อไปอักษรสูงมีเท่าไหร่เอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นั่นเองนะคะ ครบไหมคะอักษรไทยพยัญชนะไทย 44 ตัว นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าข้อมูลนะคะจากข้อมูลที่เขากำหนดให้สามารถนำมาเขียนตารางทางเดียว โดยข้างบนตรงนี้นะคะ ข้างบนหัวตารางจะเป็นสิ่งที่บอกว่าตารางนี้แสดงอะไรนะคะ แสดงอะไร นั่นก็คือแสดงจำนวนตัวอักษรในพยัญชนะไทยแบ่งตามลักษณะการผันอักษรนั่นเอง นี่คือถ้าเขาถามว่าตารางนี้แสดงอะไร แล้วลักษณะการแบ่งเห็นไหมคะ ตารางข้างบนนะคะ จะมีบอกประเภทตัวอักษรนะคะ แล้วก็จำนวน เป็นตัวอักษรนะคะ หน่วยเป็นตัวนะคะ เห็นไหมคะ เขาแบ่งเป็น2คอลัมน์นะคะ ก็คือ 2 ช่องนั่นเอง ส่วนในแนวนอนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 แถวนะครับ แถวแรกก็จะเป็นประเภทตัวอักษรกับจำนวนตัวอักษรก็คือชื่อใช่ไหมคะ ส่วนแถวถัดมาก็จะเป็นชื่อของตัวอักษร อักษรต่ำนะคะ อักษรกลางแล้วก็อักษรสูง แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ หลังจากที่เรานับ นะคะ พอได้ไหมคะเด็กๆได้นะ ทีนี้ เรามาดูในส่วนของข้อ 2 ต่อไปนะคะ หน้า 129 ตั้งแต่หน้านี้ไปนะคะ คือหน้าที่นักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูนะคะ ตั้งแต่ข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 3 ใหญ่ ข้อ 4 ใหญ่ 3 2 3 4 ข้อใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำส่งคุณครูนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่2นะคะ ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ฟาร์มเห็ดแห่งหนึ่งนะคะ ได้ทำการสำรวจนะคะจำนวนเห็ดชนิดต่างๆที่ขายใน 1 สัปดาห์นะคะ ดังนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า เห็ดหอม เห็ดหูหนู เห็ดเข็มทอง เห็ดออรินจินะคะ ซึ่งจะเป็นหน่วยก็คือเป็นกิโลกรัมนะคะ ทีนี้ถ้าเขาถามว่าจากข้อมูลเขียนตารางทางเดียว ได้อย่างไร ก็สามารถมาดูว่าเขาบอกอะไรมานะคะ ข้างบนที่เป็น ส่วนที่บอกกล่าวเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ฟาร์มเห็ดแห่งหนึ่งนะคะ ได้ทำการสำรวจจำนวนเห็ดชนิดต่างๆ เห็นไหมคะ ที่ขายใน 1 สัปดาห์นั่นเองนะคะ ทีนี้จากข้อมูลเขียนตารางทางเดียวก็จะได้เป็นอะไรคะ จำนวนเห็ดชนิดต่างๆ ใช่ไหมคะ ที่ขายใน 1 สัปดาห์นั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ อันแรกคือเห็ดฟางใช่ไหมคะ เห็ดฟางเขาเขียนมาให้แล้วนักเรียนสังเกตนะคะว่า เขาแบ่งตารางเป็นคอลัมน์แรกนะคะ ก็คือชนิดของเห็ดใช่ไหมคะ คอลัมน์ที่ 2 ก็จะเป็นจำนวนที่เป็นกิโลกรัมนะคะ เพราะหน่วยมันเป็นกิโลกรัมเขาก็เลยใส่วงเล็บไว้ด้านหลังว่าจำนวนวงเล็บกิโลกรัมนะคะ นั่นคือหน่วยของมัน ทีนี้ดูอันแรกนะคะ เห็ดฟาง เห็ดฟางเท่าไหร่คะ ก็ไปดูที่เขาเขียนมาให้เรา 125 กิโลกรัม ตรงนี้เราก็ใส่แค่ 125 นั่นเองนะคะ เพราะว่ากิโลกรัมมีอยู่แล้วข้างบน เวลาการอ่านตาราง ก็จะรู้กันว่า 125 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปค่ะ เห็ดหูหนูเท่าไหร่คะ15 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ก็ใส่ 15 นะคะ เพราะว่าเขาเขียนเห็ดหูหนูมาให้แล้ว ทีนี้ด้านล่างนะคะ เขาเว้นช่องไว้ให้เราเติมนะคะ เมื่อตะกี้ 2 เห็ดเอามาแล้วนี่ใช่ไหมคะ เห็ดฟางกับเห็ดหูหนู ต่อไปก็จะเป็นเห็ดนางฟ้า 48 กิโลกรัมนะคะ ใส่ในช่องเห็ดนางฟ้า แล้วก็ใส่ 48 กิโลกรัม เอามาใส่ตรงนี้นะคะ ต่อไปเห็ดเข็มทองนะคะเห็ดเข็มทองนะคะ เท่าไหร่คะ 92 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปเห็ดหอม เห็ดหอมเท่าไหร่คะ 77 กิโลกรัมนะคะ สุดท้ายเห็ดออรินจิ 69 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วการเขียนตารางทางเดียวนะคะ ข้อ 2 ใหญ่นะคะ เดี๋ยวทำส่งคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปมาดูข้อ 3 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่าครูประจำห้องพยาบาลที่โรงเรียนของเราก็จะมีห้องพยาบาลเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ทีนี้ครูประจำห้องพยาบาลเนี่ยของโรงเรียนในระดับประถมศึกษาแห่งหนึ่งนะคะ ได้สำรวจจำนวนนักเรียนที่เป็นไข้หวัดในของเดือนสิงหาคมนะคะ เดือนสิงหาคม เดือนเดียวนะคะ ซึ่งก็จะได้ว่าป.1 19 คนป.2 11 คนป.3 22 คนป.4 15 คนป.5 8 คนป.6 5 คนนะคะ ทีนี้เขาจะให้เราบอกว่าคำสั่งจากข้อมูลเขียนตารางทางเดียวได้ดังนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนบนหัวของกระดานก็คือบนหัวของตารางก็คืออะไรคะ อะไรคะ จะเขียนว่ายังไงดี ครูประจำห้องพยาบาลของโรงเรียนในระดับประถมศึกษาแห่งหนึ่งได้สำรวจต้องเขียนว่าอะไรคะจำนวนนักเรียนที่เป็นไข้หวัดในเดือนสิงหาคมใช่ไหมคะ ของโรงเรียนในระดับประถมศึกษาแห่งหนึ่งใช่ไหม ก็เอามาเขียนได้เลยนะคะ นี่ก็คือหุ่นหัวตารางนะคะ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าอะไรคะ ถ้าเราจะแบ่งในตารางนี่คืออะไรคะจำนวนชั้นใช่ไหมคะจำนวนชั้นป.1 ถึงป.6 ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจำนวน คนนั่นเองนะคะครูกวางก็จะแบ่งออกเป็น2ช่องก็คือระดับชั้นกับจำนวนคนนะคะจำนวนคน ทีนี้ระดับชั้นมีอะไรบ้างเราก็ใส่ไปเลยป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 แล้วก็ป.6 ใช่ไหมคะ เราไปดูป.1 เท่าไหร่คะ19 คนใช่ไหมคะป.2 มี11 คนนะคะป.3 มีเท่าไหร่เอ่ย เห็นไหมป.2 11ป.3 มี 22 คนนะคะป.4 15 คนป.5 8 คนนะคะ แล้วก็ป.6 อีก 5 คน แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ ข้อ 3 เอาต่อไปมาดูข้อที่ 4 นะคะ กระทรวงการคลังนะคะ มีนโยบายพัฒนาและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้วยการสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรองนะคะ ในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยมีทั้งหมด 55 เมืองรองนะคะทีนี้ 55 เมืองรองเขาแบ่งเป็นภาคอะไรคะ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้นะคะ มีทั้งหมด 5 ภาคเนาะ แล้วก็ 55 เมืองรองนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ 1 นะคะเขาให้เราหาข้อมูลเอง เขาให้ข้อมูลที่เป็นการ ข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อมูลดิบมานะคะ ไม่ใช่ข้อมูลที่สำรวจเสร็จแล้ว ให้ข้อมูลดิบมาแล้วก็ให้นับเอาเองนะคะว่าภาคเหนือมีเท่าไหร่ แล้วก็ไปนับดูภาคเหนือมีเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ภาคเหนือมี 16 ใช่ไหมคะ ก็ไปใส่ในส่วนของ 16 ภาคกลางมีเท่าไหร่คะ ภาคกลางมี 1 2 3 4 5 6 7 เมืองรองใช่ไหมคะ ต่อไปภาคใต้มีเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ ภาคใต้มี9เมืองรอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะคะมีเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18นะคะภาคอีสานมี18นะคะ ภาคตะวันออกมีเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5นะคะ มี5เมืองรองนะคะทีนี้ครูกวางนะคะก็ฝากให้นักเรียนนะออกแบบตารางเองนะคะ เขียนตารางทางเดียวแสดงข้อมูลเมืองรองในภูมิภาคต่างๆประเทศไทยทำเองนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะข้อ2ข้อ3ข้อ4ใหญ่นะคะ ส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูกวางฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ